ถวายสัตย์คณะรัฐมนตรีรัฐบาลอนุทิน1แล้วเตรียมเริ่มนับวันที่1ในการแถลงนโยบายสัปดาห์หน้าก่อนเดินหน้ายุบสภาใน4เดือนเปิดทางสู่การเลือกตั้งและนี่คือโฉมหน้า6รองนายกรัฐมนตรีที่จะคุมบังเหียนด้านต่างๆกับโจทย์ท้าทายต้องทำเร็วทำใหญ่และยั่งยืนพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไม่เพียงด้านคมนาคมแต่จะดูกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพลังงานความปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติและเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ด้วยโสพล สารัมรองนายกรัฐมนตรีคนนี้จะดูแลด้านสังคมกระทรวงแรงงานกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมไปจนถึงสาธารณสุขการคุ้มครองผู้บริโภคสำนักนายกรัฐมนตรีสถาบันนโยบายที่ดินแห่งชาติและอีกหลายภาคส่วนบวรศักดิ์อุวรรณโณจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีที่ดูงานด้านกฎหมายเป็นสำคัญกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมกระทรวงวัฒนธรรมงานด้านความปรองดองสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติราชบัณฑิตยสถานและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกำกับดูแลกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์สำนักงบประมาณร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะกำกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์รวมไปถึงดูแลงานด้านการท่องเที่ยวแห่งชาติประมงแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องสุดท้ายสุชาติชมกลิ่นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะพ่วงดูส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยเมื่อเข้าเฝ้าและถวายสัตย์ปฏิญาณเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลประชุมคณะรัฐมนตรีกลางดึกในทันทีได้มติเป็นนโยบายที่รัฐบาลเตรียมนำไปแถลงต่อรัฐสภาเน้นการแก้ปัญหา4ด้านร่วมกันโดยเน้นหนักเรื่องการฟื้นเศรษฐกิจไทยยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจจะเน้นการลดรายจ่ายและค่าครองชีพให้ประชาชนด้วยโครงการคนละครึ่งพร้อมลดค่าเดินทางค่าขนส่งและค่าพลังงานเน้นการให้ประชาชนเข้าถึงพลังงานทดแทนง่ายขึ้นเกษตรกรเป็นกลุ่มวิชาชีพที่รัฐบาลชุดนี้จะเน้นช่วยเหลือด้วยโดยเฉพาะในภาวะสินค้าเกษตรราคาตกต่ำโดยเฉพาะข้าวมันสำปะหลังโดยจะลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะปุ๋ยและปราบปรามขบวนการลักลอบนำผลผลิตการเกษตรจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามานายกอนุทินกำชับว่าเวลามีน้อยคณะรัฐมนตรีทุกคนต้องทำงานหนัก7วันต่อสัปดาห์และการประชุมคณะรัฐมนตรีอาจมีมากกว่าสัปดาห์ละ1วันด้วยสำหรับการแถลงนโยบายนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 29-30 กันยายน